นางพระธรณีมิอาจนิ่งอยู่ได้ เมื่อถูกพระมหาบุรุษอ้างเป็นพยาน จึงได้บันดาลเป็นรูปนารีผุดขึ้นจากพื้นดิน ยืนอยู่เฉพาะพระพักตร์ของพระมหาบุรุษ ร้องประกาศว่า ข้าแต่พระมหาบุรุษ ข้าพระองค์ทราบอยู่ซึ่งบุญที่พระองค์สั่งสมมาตั้งแต่ต้น ด้วยว่าน้ำทักษิโณทกที่พระองค์หลั่งลงเหนือพื้นปฐพีนั้น ได้ตกลงชุ่มอยู่ในมวยผมของข้าพระองค์ อันมากมายประมาณมิได้ ข้าพระองค์จะได้บิดน้ำในมวยผมให้ไหลออกมา ประจักษ์แก่นายนาณบัดนี้ ว่าแล้วก็บิดน้ำจากมวยผมให้ไหลออกมา น้ำนั้นมากมายไหลท่วมท้น เสนามารทั้งหลายให้ลอยไป แม้ช้างคีรีเมขก็มิอาจยืนอยู่ได้ ได้ลอยน้ำไปจนถึงมหาสมุทร ธงทวัชฉัตรชัยและจามรทั้งหลายก็หักทำลายลง ลำดับนั้นหมู่เทพทั้งหลาย เห็นพญามารและพลมารหนีไปแล้ว พวกเทวดาจึงประกาศแก่พวกเทวดา พวกนาคจึงประกาศแก่พวกนาค พวกครุฑจึงประกาศแก่พวกครุฑ พวกพรหมจึงประกาศแก่พวกพรหม ว่ามารปราชัยพ่ายแพ้แล้ว พระสิทธัตถกุมารมีชัยชนะแล้ว พวกเราจะกระทำการบูชาชัยชนะครั้งนี้ ต่างถือของหอมและดอกไม้เป็นต้น มายังโพธิบัลลังก์อันเป็นสำนักของพระมหาบุรุษ เทวดาในหมื่นจักรวาลที่เหลือ ได้บูชาด้วยดอกไม้ของหอม และเครื่องลูบไล้ ได้ยืนกล่าวสดุดีนานับประการอยู่ ในกาลนั้น หมู่พรหม หมู่เทพ แม้หมู่นาคและครุฑ มีใจเบิกบาน ประกาศชัยชนะของพระมเหสีเจ้า ณโพธิมันว่า ก็พระพุทธเจ้าผู้มีสิรินี้ทรงมีชัยชนะ ส่วนมารผู้ลามกปราชัยพ่ายแพ้แล้ว ฉะนี้แล พญามารเห็นเช่นนั้นก็อัศจรรย์ใจ ครั่นคร้ามในพระเดชานุภาพ ครั้งนั้น พื้นปฐพีใหญ่ ก็ปั่นป่วนกัมปนาทหวั่นไหว มหาเมฆก็ร้องคลืนคลั่นปานภูเขาจะถล่มทลาย เทพเทวาก็พากันประโคมดนตรีอยู่ลือลั่น ทั่วจักรวาลก็โกลาหลสถานสะเทือน บัดนั้นอัศนีบาทก็ฟาดเปรี้ยงลงมา หมู่มารทั้งหลายต่างตื่นตระหนกตกใจกลัวในพระพุทธานุภาพ ได้แตกพ่ายกระจัดกระจายไป แม้พญามารก็เกรงพระเดชาบารมี หลบลี้หนีหน้าไปซ่อนเร้นด้วยความเสียใจ ออกปากกล่าวสรรเสริญพระเดชาฤทธานุภาพ ประนมมือนมัสการอัญชลีว่า บุคคลใดในโลกและเทวโลกที่จะเสมอด้วยพระองค์ไม่มี พระองค์จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า มีพระเดชครอบงำชำนะหมู่มาร จะขนสัตว์ผู้ชาญฉลาดให้ข้ามพ้นโอฆกันดาร บรรลุฝั่งมหานฤพาน อันเกษมสุขสวัสดีในคราวนี้แน่นอน ว่าด้วยอำนาจการกล่าวสรรเสริญพระคุณของพระมหาบุรุษในครั้งนี้ ท่านกล่าวว่าพญามารจักได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณในการภายภาคหน้า ครั้นเมื่อพญามารหลบหลีกไปสู่เทวสถานที่อยู่ของตนแล้ว ในขณะนั้นยังไม่ทันที่พระอาทิตย์จะอัสดง พระมหาบุรุษก็มีพระทัยโสมนัส องอาจทรงสถิตอยู่ณรัตนบัลลังก์นั้น ด้วยพระทัยอันมั่นคงไม่สัดส่าย จนจิตเป็นสมาธิตั้งมั่นไม่หวั่นไหว พวกเหล่าเทพยดาครั้นเห็นพญามารแตกพ่ายไป ต่างชื่นชมแซ่ซ้องสาธุการ กล่าวสรรเสริญพระคุณอยู่ว่า พระสิทธัตถะเป็นมนุษย์ยังอาจเอาชนะแก่เทพบุตรหมู่มารได้ อานุภาพเห็นปานนี้ควรที่ชาวโลกจะน้อมเศียรลงบูชา พระองค์ผู้เที่ยงที่จะเป็นพระบรมศาสดาจารย์ของมวลมนุษย์ และเทวดาทั้งหลาย เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้ว พระจันทร์ก็สว่างไสวปรากฏขึ้นแทน ในขณะที่พระมหาบุรุษทรงกระทำความเพียรโดยไม่ย่อท้อ ก็เป็นอันว่าพระมหาบุรุษได้ทรงชนะพญามารและเสนามาร ตั้งแต่ยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าด้วยประการฉะนี้